เติม UC คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง GasTopUp ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ขอกดคาราคินนิดนึงนะครับทุกคนนะ คือผมไม่ไหวกับรีวิกอะไม่ไหวจะเคลียร์เลย เดี๋ยวช็อกตายหาขึ้นมาทุกคน ช็อกตายแต่ไม่มีใครทำคลิปให้ดูนะบอกเลยนะ <laughs> เราเล่นครับเราเล่นเราเล่น มี2คนนะครับ ลงทางขวามือนะ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มก่อนนะครับ ผมว่าฟาร์มแป๊บเดียวแต่อันนี้ผมลงห่างๆไงคือผมเล่น1-4เนี่ย ผมรู้สึกว่า <laughs> ลงเดือดทีไรผมแม่งไม่เคยได้คลิปเลยทุกคนว่าไปว่ามาเนี่ยเล่น1-4เนี่ยคือผมมีวิธีเล่นแบบไม่ให้โดนโถมไว้ทุกคนเดี๋ยวคอยดูเลยคลิปเนี้ย ผมว่าเล่นแบบไม่ให้โดนโถมเนี่ยมันมีง่ายๆเลยทุกคนที่แบบทุกคนก็ทำได้ อย่างเช่นแบบไม่ต้องเล่นเลยอะไรเงี้ย <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่นนะเดี๋ยวขึ้นไปหา2คนข้างบนก่อนนะครับทุกคนนะ ย่อง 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 ย่องเฮ้ยแบตเตือน โอเคเขาไม่น่าจะอยู่ตรงนี้กันแล้วอะทุกคนเขาน่าจะอยู่ข้างหน้าผมอะน่าจะบวกกันอยู่ผมว่าไปแจมดีกว่านะครับ รู้จักมือที่3สวยงามเสมอป่ะน้องๆแต่ก็โดนลูกปืนเสมอเดี๋ยวเถอะวิ่งซ้ายดีกว่านะครับทุกคนนะน่าจะยิงฟรีนะครับ โอเคนี่ไงนี่ไงอยู่ข้างหน้าเรานะครับอยู่ตรงหินนะ เอ้าแล้วไอ้คนนี้ก็ยืนมองหน้ากับผมด้วยนะคนเมื่อกี้ <laughs> อะไรของเขาวะน่ะ อารมณ์ก็จะแบบว่าเอ้ยไอ้นี่ศัตรูเหรอฮะฮะเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน <laughs> โอเคทางซ้ายมือมีการบวกเอ้ยซ้ายบ้าเลยทางขวาได้ทางขวามีการ บวกกันนะครับจะพูดอะไรก็พูดไปสิอะไรประมาณนี้ด่าตัวเองในใจนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียดายมีแค่ red dot นะเนี่ยทุกคนถ้ามีคูณ3น่าจะลงทางซ้ายมือแล้วก็มีนะเนี่ย โอเคสวย ตรงนี้น่าจะมีแค่2คนนะครับแล้วเมื่อกี้เขายิงอะไรเขาน่าจะยิงไกลๆเหมือนผมอะเมื่อกี้ เนี่ยครับวิธีการเล่น1-4ยังไงไม่ให้โดนโถมก็คือเล่นแบบนี้นะครับทุกคนนะ ก็คือเล่นแบบรักษาระยะห่างนะครับทุกคนนะคือไม่ต้องเข้าไปใกล้เกินไปนะครับคือยิงไกลๆเอานะ อุ้ยเวอร์ไอ้นี่เวอร์เกินไปยิงเวอร์เกินไปเดี๋ยวเขาก็ร้องโปรอ่ะเอ้ย ไม่ใช่แล้วล้อเล่นนะครับเมื่อกี้กูฟลุกนะทุกคนนะ ก็คือเล่นแบบรักษาระยะห่างนะครับทุกคนนะไม่ต้องเข้าไปใกล้เกินไปนะครับคือเน้นยิงไกลๆเอาอ่ะไม่มีทางโดนโถมได้ง่ายๆนะครับทุกคนแต่ก็มีโอกาสอยู่นะครับถ้าเราเข้าไปใกล้ๆนะ ไอ้แม่งเอ้ยใส่ซะเต็มแม็กเลยที่ไหนพุ่มหญ้าเพิ่งยิงเวอร์ไปเมื่อกี้เองโอ้โหหมดเลยหมดกันที่ทำมา อุ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย อ่ะเอาเข้าไปไอ้เรื่องตกใจเนี่ยตั้งแต่รีวิกแล้วนะคือหนีเสือป่าจระเข้อย่างเงี้ย นี่มาอีกแล้วทุกคนทางซ้ายมือแล้วนะครับนอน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  ผมว่าไปเล่นทางซ้ายดีกว่านะทุกคนอยู่ตรงนี้รู้สึกว่ามันยิงยากอะ เล่นทางซ้ายดีกว่า หากระสุนเขียวกระสุนเขียวไม่น่าจะพอ อุ้ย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 เอาอีกแล้ว โอ้ตายเงี้ยเบาสิพวกเองแต่ก็ช็อกตายหากันพอดีหรอกแล้วก็หาว่ากูแสดงอีกกูตกใจจริงแล้วแหละเมื่อกี้ ไหนไหนเอาดิมาดิมา มา มาเอานี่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 มาละมาละ โอเคน็อกไปหนึ่งนะครับ ชอบเล่นที่เผลอไอ้นี่ <laughs> รอเล่นนะครับ คือผมว่าคนบนเขาเนี่ยน่าจะลงมาช่วยแน่นอนนะทุกคนผมว่าด้านล่างน่าจะมีแค่คนเดียวได้ให้ผมเดานะ อุ้ยเอาไปหนึ่งกิ้ง อุ้ยเอาไปหนึ่งแก๊ก <laughs> กระสุนหมด ทำไม่ได้ด้วยไม่น่าทันอ่ะผมว่าออกไปเก็บกระสุนที่ผมยิงไว้ดีกว่าทางขวามือแล้วนะครับ ตัวเดิมปะนี่ตัวนี้เขาน่าจะดึงกันได้นะครับเดี๋ยวผมว่าเรารีบเก็บของแล้วเราไปชิดเขาดีกว่านะครับทุกคนนะคือผมอยากปิดที่นี้เราจะได้มีคิวเยอะไงทุกคน <laughs> กลัวไม่ได้คลิปไม่ใช่อะไรหรอก จะคานไปไหนพ่อหนุ่ม เขาอยู่บนเขากันนะครับ ผมว่าชิดแค่นี้พอมั้งน่าจะพอ โอ้โหดำลื่อขนาดนี้ผมมองไม่เห็นได้ยังไงวะทุกคน ทางขวามือเราก็มีนะครับด้านหน้าเราเนี่ยเนี่ย นี่เอ้ยเดี๋ยวมีคนแซวอีกเอ้ยทำไมแบบรู้ดีจังพี่โปปะเนี่ยเคยมีนะเว้ยทุกคนเคยมีคนร้องผมโปอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าคนไหนไม่ใช่ร้องในเมนนะทุกคน ก็ไม่ยากอะไรก็แค่มองอีกจอนึงอะ <laughs> หยอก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 ล้อเล่นล้อเล่นนะครับกูฟังเสียงไงทุกคนก็ผมฟังเสียงบ้าเปล่า เฮ้ยเขาจะปิดผมว่ะทุกคนเอาแล้วไงไม่น่าเข้ามาใกล้เลย เอาแล้วไง โดนแน่โดนแน่ ขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะ เอ้ยก็มาดิน้องๆโอ้โหโถมพี่เร็วไป100 ปีหยอกหยอกคือถ้าแบบถ้าผมพลาดนิดนึงผมน่าจะตายเลยเมื่อกี้ ยิงได้แล้วชอบโม้ไหวช่องเนี้ย <laughs> ด่าตัวเองนี่แหละทุกคน ชินแล้วเพื่อนชินแล้วชินแล้วชินแล้วเรื่องการแบบทำให้ผมตกใจเนี่ยชินแล้วแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเมื่อกี้วิ่งวิ่งอยู่ชุดเดียวหายวูบไปเลยผมก็สะดุ้งเหมือนกันนะทุกคน ไม่โดนเลยสักเม็ดเขาวิ่งลงขวาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกขวาไปเหมือนกันนะน่าจะยิงฟรีนะครับดักยิงฟรีนะ ยิงหลังปะทะดักสุดมาเลย โอเคขอแก้ตัวเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้แบบยิงไม่โดนเลยอันนี้ขอเข้าทุกเม็ดนิดนึง โมอีกแล้ว <laughs> โอเคเหลือ5คนนะครับเดี๋ยวเรารีบวิ่งหาดีกว่านะเอ้ยผมว่าค่อยๆเล่นดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ไก่เกมนี้ โอเคจากที่มองอีกจอหนึ่งเมื่อกี้ผมเจอแล้วครับอยู่ข้างหน้าผมนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวคนก็เชื่อเล่นเล่นเยอะนะโอเคทางซ้ายมืออีกตัวหนึ่งนะครับนอกวงนะ ไม่โดนเลยเป็นไปได้ไงอ่ะเฮ้ย ผมว่าไปดักเลยดีกว่านะครับเขานอกวงนะ โอเคสวยยังน็อกอยู่แสดงว่าเขาน่าจะต้องมีเพื่อนอยู่ข้างหลังผมไม่ก็ข้างหน้าผมอะถ้าให้ผมเดานะครับ ผมว่าเข้าไปเล่นกลางวงดีกว่านะทุกคนอยู่ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยโล่งเกิน อ้าวสวยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมก็จะมาทำให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ